สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์อีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะแม่นายก็มีเคล็ดลับดีๆนะคะ มาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรสมุนไพรพื้นบ้านนะคะ ที่เพื่อนๆสามารถหาซื้อมาทำได้เองได้ง่าย ๆที่บ้านเลยนะคะ และสูตรนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องผิวหน้าหมองคล้ำผิวหน้าไม่กระจ่างใสนะคะ หรือใครที่มีปัญหาเรื่องรูขุมขนกว้างรูขุมขนไม่กระชับนะคะ แล้วก็ฝ้ากระและจุดด่างดำนะคะ รอยดำรอยแดงจากสิวนะคะ หรือมีปัญหาเรื่องสิวเสี้ยนนะคะ สิวอุดตัน สิวหัวดำนะคะ บอกเลยว่าสูตรนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถทำเองได้ที่บ้านได้ง่าย ๆ เลยค่ะ ก่อนที่จะไปชมคลิปนะคะ แม่นายรบกวนใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม รบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมและวิธีการทำได้เลยค่ะ
ส่วนผสมอย่างแรกที่เราจะใช้นะคะ ก็จะเป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะสำหรับตัวโยเกิร์ตอะค่ะจะทำให้ผิวเรานะคะ เนียนนุ่มแล้วก็ผิวดูเด้งดึงชุ่มชื่นขึ้นนะคะ เราจะใช้โยเกิร์ตประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นผงสมุนไพรชนิดแบบบดละเอียดนะคะ แล้วก็เขาจะช่วยลดการอักเสบของผิวนะคะ ช่วยชะลอความเหี่ยวย่นของผิวนะคะ แล้วเราจะใช้เป็นผงขมิ้นชันประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ ตัวหนึ่งนะคะจะเป็นไฮไลท์เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นผงแก่นมะหาดนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเขามีผลวิจัยว่าช่วยทำให้ฝ้ากระและจุดด่างดำนะคะ หรือฝ้าแดดนะคะ ค่อยๆจางลงภายในสี่สัปดาห์เลยนะคะซึ่งตัวผงแก่นมะหาดนี้นะคะ จะหาซื้อค่อนข้างยากนะคะ เดี๋ยวถ้าใครที่หาซื้อไม่ได้นะคะ เดี๋ยวแม่นายจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะคะ สามารถกดสั่งซื้อได้ที่เพจแม่นายมาแชร์ได้เลยนะคะ เราจะใช้เป็นผงมะหาดนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ
เพิ่มนมสดอีกหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ
จะเป็นประมาณเนื้อครีมนะคะ เพื่อนๆคนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ
สำหรับการมาร์คผิวนะคะ แม่นายแนะนำนะคะ เพื่อนๆควรจะทำตอนกลางคืนนะคะ เพราะว่าเพราะว่าการมาร์คผิวอะค่ะจะเป็นการบำรุงผิวนะคะ แล้วก็การผลัดเซลล์ผิวนะคะ แล้วก็การที่ผลัดเซลล์ผิวอะค่ะ เราควรจะหลีกเลี่ยงแสงแดดนะคะ ไม่ควรจะเจอแดดในทันทีนะคะ ให้ผิวเราได้พักผ่อนนะคะสำหรับตัวผงสมุนไพรแก่นมะหาดนะคะ ใครที่หาซื้อไม่ได้นะคะ สามารถไปกดสั่งซื้อได้ที่เพจแม่นายมาแชร์นะคะ หรือเดี๋ยวแม่นายจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะคะ มามาร์คผิวได้เลยนะคะอ่าขออนุญาตใช้ช้อนเลยก็ได้ค่ะ สำหรับใครที่มีฝ้านะคะ ตรงบริเวณไหนนะคะ ก็สามารถมาร์คตรงบริเวณนั้นได้นะคะ หรือว่าใครที่อยากมีผิวขาวกระจ่างใสทั่วหน้านะคะ ก็สามารถทาให้ทั่วใบหน้าได้เลยนะคะ เรามาร์กอย่างนี้นะคะ ทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วก็ค่อยล้างออกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผิวหลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าผิวเราจะเนียนขาวกระจ่างใสขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยนะคะ
แนะนำนิดนึง
ขั้นตอนการล้างอะค่ะมาร์กเราอะค่ะจะแข็งนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะ ใช้น้ำลูบๆนะคะ ให้แบบพอแบบชุ่มๆนะคะ แล้วให้เพื่อนๆนะคะสครับเบาๆนะคะ แล้วก็นวดเบาๆ เพื่อจะเป็นการทำความสะอาดรูขุมขนเราด้วยนะคะ พวกสิวเซียนอย่างเงี้ยค่ะ สิวอุดตันหรือสิวหัวดำก็จะค่อยลดลงนะคะอ่าหลังจากล้างเรียบร้อยแล้วก็จะสังเกตได้ว่าผิวเราอะค่ะ จะเนียนเรียบขึ้นนะคะ จะสังเกตได้ว่าจับดูลูบดูอย่างเงี้ยค่ะ จะมีความเนียนแล้วก็ผิวอะค่ะ จะดูนุ่มชุ่มชื้นขึ้นนะคะสำหรับใครที่มีเรื่องฝ้ากระและจุดด่างดำนะคะ ถ้าทำอย่างต่อเนื่องแล้วก็ติดต่อกันเป็นประจำอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องฝ้ากระและจุดด่างดำก็จะค่อยๆจางแล้วก็ลดลงนะคะ เดี๋ยวแม่นายฝากเพจ Facebook ของแม่นายด้วยนะคะ ใครที่อยากไปสั่งซื้อตัวผงสมุนไพรนะคะ สามารถกดไปที่กดไปที่ตัวเพจ Facebook แม่นายมาแชร์เลยนะคะ แล้วก็กดไปตรงที่ข้อความนะคะ สามารถทักถามเข้ามาได้เลยนะคะ และคลิปนี้นะคะ แม่นายหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แม่นายขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ